ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
มาเต็ม ก็ดูดิทำงานอะไรไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าแอม กูเองเนี่ย มาแล้ววันนี้แหละ นะครับกระเทียมดองนะครับของดีมากเลยอย่าลืมนะครับผมเรามี นี่น้ำดองด้วยน้ำดองอันนี้เป็นน้ำปลาร้านะครับอุ้ยตัวใหม่ตัวเก่าเนี่ยพี่ ตัวใหม่นะครับผมน้ำปลาร้าปลาแซลมอนเอาไปดองกับอะไรครับ นะ แต่อันนี้คือเป็นปลาร้าคือใช้ปลาอะไรทำ อุ้ย อันนี้เป็นปลาแซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์นะครับผมใครเกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยกินน้ำปลาร้าปกติกินแต่ปลานิลปลาช่อนมาหมักๆรวมกันในไหแล้วก็ทำออกมาเป็นน้ำปลาร้าแต่ว่าอันนี้นะครับเราจะได้กินน้ำปลาร้าใช้ปลาแซลมอนมาจากนอร์เวย์ เฮ้ย โหรสชาติมันเป็นไงวะเนี่ยอยากรู้เลยขวดแพงไหมพี่ เอ้า ขวดใหญ่กว่าน้ำปลาร้าทั่วไปนะอันนี้ตื่นเต้นน้ำปลาร้านี่คือขวดนี้ใหญ่กว่าน้ำปลาร้าทั่วไปและเพียง99บาทผมบอกเลยว่าถูกมากมันคือปลาแซลมอนเพื่อนๆกดสั่งมากินกันเลย ดื่มเพียวๆได้ไหม ผมลองเทนิดหน่อยด้วย อ้าวผมเพิ่งเคยเห็นนะเพิ่งเคยเห็นปลาแซลมอน เป็นใช้ปลาแซลมอนดองแทนน้ำปลาร้า โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ โคเรดองเนี่ยข้อหนึ่งที่ผมบอกเพื่อนๆเลยคือชิ้นเขาใหญ่มากชิ้นเขาโคตรใหญ่เลยนะพี่ตันมือคอประมาณนี้ได้ยินอยู่ปะลองฟังดูหน่อยอ่ะโหไม่ให้ผมก้มเลยตั้งนาน นี่ แท็บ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  อะไรพี่พูดอะไรกัน ก็คือว่าน้ำปลาร้าก็คือไปใช้เหมือนน้ำปลาร้าทั่วไปเลยนั่นแหละ ใส่ยำใส่ส้มตำแต่ของคุณจะดูไฮโซขึ้นเยอะเพราะมันคือปลาแซลมอน ปลาร้าแซลมอนมันต้องเรียกให้ถูกอะไรเนี่ย น้ำปลาร้าปลาแซลมอนใช้ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์ทำ อุดมไปด้วยโปรตีน กินเยอะๆ หล่อจังเฮ้ยนี่เขาบอกว่าเสียงดีเลย ทำไงดีวะเสียงดีเลย หล่อก็เปล่าเพราะว่าหลายเครื่องเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ดูที่ปากคุณนะ เสียง delay เขาบอกว่าไม่นะเป็นไรแต่เครื่องนะอ้าวเสียง delay แล้วแก้ด่วน เฮ้ยไอหมามีน้องอะไรนะหมามีน้องอะไรบอกว่าเนี่ย ไต18บอกปกติ แล้วแต่คน เข้ายังพี่ แต่ว่าถ้าใครจะซื้อไปดองวันนี้นะครับตัวนี้เลยนี่เลยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าโคเรียดองเนี่ยเขามีน้ำดองแบบนี้ด้วยให้เพื่อนๆได้เอาไปลอง ทำกินกันดูซึ่งลักษณะของน้ำจิ้มเขาไอ้น้ำดองเขาเนี่ยมันเป็นรสชาติที่ หลายคนชอบอยู่แล้ว ยิ่งน้ำจิ้มเขาเนี่ยก็อร่อยสูบดีแลไหมดีเลยไหมพี่ เน็ตอยู่ที่เน็ต ดองปกติตัวนี้เท่าไหร่ครับ นี่น้ำปลาร้า นอร์เวย์เลย คือผมว่า เขาบอกว่าเสียงหาย อร่อยมากแต่ไม่แนะนำให้กินเปล่าๆนะครับผมก็คือเอาไปทำอาหารให้ถูกต้องเอาไปใส่ยำอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าอร่อยแน่นอน อันนี้คือให้ผมมาแนะนำวิธีแบบว่าดองก็สมมุติว่าถ้าบ้านใครมีแซลมอนนะครับสมมุติว่าถ้าไม่ได้ซื้อแบบของโคเรียดองแบบครบเซตที่ว่ามีดองไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือ ซื้อน้ำดอง นี่เลยเทน้ำปลาร้าแทน อร่อย นี่เลย โอ้โห ก็คือไปซื้อแซลมอนสดนะครับแล้วเพื่อนๆก็แล่แล้วก็เอาไปดองแล้วก็ทิ้งดองทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยคือ จ้าบเลยอร่อยเลย หนึ่งฝาอยู่ที่ 50 ml ต่อการดองประมาณไหน โอ้นี่คือผมก็เทเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไร แน่นอนฮะ <laughs> เข้าเนื้อ ไม่เป็นไรใส่ไปก็ไม่มีใครเห็น เอาเป็นว่าเรามาขายแซลมอนดองแบบชัดๆเดี๋ยวเนี่ย อ่ะก็วันนี้มาขายแซลมอนดองนะครับผม วันนี้เรามีหลายแบบเรามีกุ้งดองด้วยโคเรียดองกุ้งดองของเราวันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ กุ้งดองนี่มาจาก กุ้งดอง อันนี้อาจจะไม่ได้มาจากนอร์เวย์แต่เป็นกุ้งจากประเทศไทยผมรับรองว่าอร่อยเหมือนกัน ตัวนี้ แต่ว่าซีอิ๊วเกาหลี นี่แล้วก็ มีแซลมอนดอง อร่อยแน่นอนชิ้นใหญ่ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าชิ้นโคตรใหญ่แน่นอนนะครับผมใครเคยซื้อไปกินอยู่แล้วก็เนี่ย FC เราน่าจะกินแซลมอนดองกันจนแบบว่า ไม่รู้จะกินยังไงละ มีแมงกะพรุนอีกด้วยไว้วันนี้ นี่ ปลาหมึกเนี่ยกรึบกรึบ เคี้ยวอร่อยมากแมงกะพรุนก็อร่อยมากไม่เราพูดถึงปลาหมึกสลับแมงกะพรุน อ่ะสลับอ่ะ รู้อีกแล้วตอนนี้ทีนี้กูรอกินทุกอย่างอยู่แล้ว ไม่ไอคนตีซาวมันหลับอยู่ มันหลับอยู่ ไม่โอ้จริงเกาะ เย้ยกำลังขายแซลมอนอยู่ดีต้องมาเป็นนักร้องไอ้บ้าพวกมึงมันบ้า มา
สวัสดีครับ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 
แม่งเอ้ยผู้ประสบภัยขายกุ้งดองอยู่กูต้องมาร้องเพลงยาพิษ ทั้งคน ร้ายร้ายไอ้เหี้ยพอเอ้ยไอ้ครับพอก่อน อ่ะเนี่ยแหละทีละหน่อยหน่อยเพลงเดี๋ยวคนขายของแม่งหมดแรงก่อน ต่อไปเราจะมาขายนี่ต่อเลยนะครับผม วันนี้เรามีน้ำจิ้มขายแยกด้วยแต่ที่ผมจะบอกให้ใครไม่เคยกินกระเทียมดองนะต้องลองซื้อไปกินเพราะว่าโคตรอร่อยจริงเป็นกระเทียมดองที่ โตแซลมอนหมดกุ้งหมดอะไรหมดแล้วแต่ว่าคุณก็ยังสามารถเอาไปกินเปล่าๆได้ ไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้เราจะต้องเตรียมชาร์จโทรศัพท์ทีละเครื่องทีละเครื่องทีละเครื่อง เพื่อเอาเข้า หรือถ้าจะให้กูเผื่อเครื่องกูจะได้ขับไปเอาวิ่งไปเอาจากอีกบ้านก่อน ไปอีกบ้านน่าจะแบตเต็มอยู่ วันนี้ผมไปมาหลายที่เลยนะตอนเช้าผมก็ไปดูบ้านอีกที่หนึ่งแล้วก็ ฝากเพลงใหม่ น้องนี่ด้วย น้องสาม อ้าว มืออาชีพต้องเล่นให้ได้นะเว้ย เพลงแรกของน้องก็ชื่อเพลงช้าช้าเพลงอีกอันนึงแอบส่องนะครับผมมาเรามาร้องกันเลยขึ้นเลย
ก็ตอนถามในกลุ่มพี่บอกเพลงอะไรดี
ไม่มืออาชีพเลย ไม่คือนี่ไงเอาเพลงแบบว่าเพลงใหม่อ่ะของน้องกูน้องชื่อสามอ่ะนั่นน่ะเขาปล่อยเพลงใหม่มาเช้ามีใครเห็นบ้าง ชื่อเพลงแอบส่องเพิ่งปล่อยวันนี้ตอนเที่ยง มืออาชีพอ่ะมืออาชีพมันต้องทำได้ก็คิด feel ดิว่าถ้าเพลงมันน้องเป็นคนที่น่ารักน่าเลียวแล้วเพิ่งปล่อยเพลงวันนี้ตอนเที่ยง feel มันจะเป็นยังไง
ได้ครับเดี๋ยวลองดู
มึงขึ้นดิเพลงเขาไม่ได้ร้องนำมาก่อนดนตรีเขาขึ้นก่อน แอบส่อง แอบส่อง no no แค่ส่องไอ้เหี้ยแป๊บนึง ผิดเพลงชื่อเพลงแค่ส่อง <laughs> แม่งเอ้ย
โอ้ ผิดตั้งแต่ต้นทางแล้ว
ชื่อเพลงแค่ส่องนะครับก็ผิดเพลงมาหน่อยแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่แซม 18% อ่ะยังได้อีก10 นาทีไม่เป็นไรวันนี้แล้วก็วนไปวนมา ชื่อเพลงแค่ส่องนะฮะก็ไปติดตามกันได้เอาเป็นว่าทีมเรายังร้องไม่เป็นเล่นไม่เป็นกัน มาขายของด้วย <laughs> ฝากด้วยเพลงแค่ส่องของน้องๆ ตอนนี้กูเอาตัวให้รอดก่อน บอกเจ้าของแซลมอนไม่ต้องห่วงนะครับเราไลฟ์ชดใช้กันอีกหลายทีได้อยู่ <laughs> มานี่เลยเอาเผื่อให้เพื่อนๆได้เห็นอย่างน้อยพอเห็นปุ๊บเนี่ยจะได้รู้สึกเพิ่มความอยากกิน เพื่อนๆ ดูความน่ากิน โอ้โหฝากพี่ซันเอาให้เห็นใกล้ๆด้วยเห็นยังไงได้บ้างอยากให้เพื่อนๆเห็นจริง ไอตอนที่กูอยากให้เล่นไม่เล่นไอตอนที่ไม่อยากให้เล่นเล่นจังนี่ โอ้น้ำลายสอ ดูชิ้นดูชิ้นด้วยเพื่อนชิ้นโคตรใหญ่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อไม่มีใครจำราคาได้เลย พี่หอยโหโตโตเตะตาเนี่ย โอ้ เพื่อนๆดูชิ้นเนี่ย ไม่เป็นไรบอกผมเดี๋ยวผมบอกเอง ราคาเท่าไหร่พี่เบลอีกทีหนึ่ง ต่อกระปุกอะไม่กี่กระปุก4 กระปุก849ผมบอกเลยว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าของเขาดีจริงนะเพื่อนๆ ไหนยกสูงบังหน้าผมหมดเลยพี่ ดูหน่อยพี่ ไม่เป็นไรวันนี้ยังไม่อยากใส่เลย นี่ให้ดูแซลมอน หลายคนอาจไม่เชื่อนะว่าจริงๆชิ้นมันคืออย่างนี้ตั้งแต่ออกจากกระป๋องเลยนะใครที่อยากกินแซลมอนดองนะครับกดสั่งไปได้เลยนะครับอร่อยมากแล้วก็กุ้งดองก็ตัวใหญ่หอยเตโตโตเตะก็อร่อยเหมือนกัน
จะมีเซตสุดคุ้มให้เลือกหลายเซตมากเลยนะครับ
ผมจะต้องเขย่งไปถึงไหน อร่อย เดินไม่ให้ลำบากเล่นๆ
แซลมอน 3กระปุกมีคูปองเพิ่มเหลือ765 บาทเท่านั้นตอนนี้
อ้าว ค่อยๆยกมาหน่อยพี่
แซลมอน4กระปุกเหลือ 1,019 บาทครับ
เพื่อนๆบอกอร่อยครับสั่งมาแล้วอร่อยจริง นี่กระเทียมดองหน้าตาเป็นแบบนี้เลย กระเทียมดองเนี่ยชิ้นใหญ่แบบนี้เลยนะเพื่อนๆชิ้นใหญ่แบบนี้จริงๆเลยนะแล้วก็อร่อยมาก เป็นกระเทียมดองที่สามารถกินสดๆได้ รสชาติมันแบบ อร่อยอร่อย มันซาจัด เนี่ย ขอเสียงคนที่เคยกินกระเทียมดองของโคเรดองหน่อยดีกว่าแล้วก็ลองบอกดูว่า อร่อยจริงไหม เนี่ยพี่ซันลองกินดูผมรับประกันว่ากินเปล่าๆยังอร่อยได้เลยแล้วก็เติมด้วยนี่ วันนี้ก่อนที่เราจะมาขายของนะฮะทีมงานเรานะครับเสร็จปุ๊บไปเล่นน้ำ เล่นกันเหมือนเด็ก ไปเล่นน้ำกลับมาปุ๊บชิบหายเลย โมแต่เอาเวลาไปเล่นน้ำพอกลับมาปุ๊บ ไม่เป็นไรเงี้ยนะสนุกดี ไข่ดองมีขายด้วยเหรอพี่
ไข่ดองอ่ะเอามาให้ดูว่าเราใช้น้ำดองกับในไข่ดองได้ไข่ดอง
อ๋อ ก็คือง่ายนิดเดียวสมมุติว่า นี่เมนูไข่ดองเนี่ยผม หลายคนนะไม่เคยลองทำนะแต่ผมจะบอกว่าถ้าดองถึง ไอตัวน้ำดองมันเข้าไปถึงข้างในแล้วผมบอกว่าอร่อยมากไข่ดองนี่คือเพื่อนๆสามารถเอาไปกินกับข้าวนะแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มเผ็ดอะไรเนี่ย กินเล่นอร่อยจริงอร่อยจริงไข่ดองผมเคยลองทำไม่ยากแล้วก็อร่อยจริงถ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ